ก็สวัสดีน้องทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้ส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการคนคลังคิดซีซั่นห้านะคะ เพื่อความยุติธรรมพี่ก็เลยคิดว่าจะเชิญน้องๆมาจับฉลากด้วยตนเองเลยว่าใครจะเป็นคนนำเสนอลำดับที่เท่าไหร่ ใครจะได้ลำดับที่หนึ่ง โอ้ดีค่ะ ค่ะก็ขอเชิญท่านผอสำนักทุกท่านนะคะ มาร่วมรับชมการนำเสนอผลงานนะคะ ซึ่งจะได้ให้กำลังใจน้องๆ และจะได้ทราบว่าลูกน้องของท่านเนี่ยได้นำเสนอผลงานอะไรบ้าง แล้วก็ฝากเชิญ บุคลากรทุกคนในสปสลนะคะ เข้ามาร่วมมาดูมาเชียร์กันนะคะ มั่นใจว่าโครงการคนคลังคิดซีซั่นห้าผลงานที่นำเสนอจะมีประโยชน์กับทุกท่านแน่นอนค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญนะคะค่ะสวัสดี คนคลังคิดซีซั่นห้าเย้